อัมหาตัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีคุณบิดามารดาเป็นต้นตลอดกาลนานเทอญ โสทินัง วาตเมธานัง อาสวะขยาวหัง นิพพานังโห ตุ ต่อไปเป็นคำอธิษฐานครับ ข้าวของข้าพเจ้า ขาวดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ขอบูชาพระพุทธ ขอบูชาพระธรรม ขอบูชาพระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้พบพระศรีอาน ในอนาคตการโน้นเทิน ต่อไปตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลครับ รับพรก่อนใช่ไหมครับ ตั้งใจกรวดน้ำก่อนครับ นะโมตัสสะ ภะคะ